กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฟิลจาก channel 1434S นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Throne and Liberty นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำนะครับว่าก่อนที่ของ tier 2จะเข้านะครับ เราควรที่จะต้องเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ ในการที่เราจะต้องเตรียมพร้อมกับการทำของ tier 2นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าพวกข่าวพวก tier 2จะมานะครับ มันก็อาจจะแบบไม่100%นะครับว่าจะมาในเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนธันวานะครับ ซึ่งอันเนี้ยตัวเกมก็อาจจะยังไม่ได้มีการพูดอะไรที่แน่ชัดนะครับ ว่ามันจะเปิดดัน tier 2มานะครับ แต่ที่แน่เลยนะครับ ก็ยังมีลังเลอยู่นะครับ ว่าเรื่องดันของ 2 ดาวนะครับ หรือ tier 2นะครับ ก็อาจจะไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะเอาเข้ามาพร้อมกับอาวุธพวกของเกียร์2เลยไหมหรือของ tier 2นะครับ ตัวเกมมันได้มีการเขียนบอกอยู่นะครับ ว่าใน roadmap นะครับว่าของ tier 2ระดับ Epic 2อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาไม่พร้อมกับดัน tier 2นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะทำแบบนี้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบชัวร์100%นะว่าเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในกรณีที่ของ tier 2มาแล้วนะครับ เราควรที่จะเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นข้อๆนะครับมาข้อที่1นะครับ ควรที่จะเก็บอะไรไว้ก็คืออย่างแรกเลยจะเป็นพวกหินตีบวกทั้งหลายนะครับ ซึ่งพวกของตีบวกนะครับ เราจะต้องเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าพอของ tier 2เข้านะครับ ทุกอย่างที่เป็นของ tier 2นะครับ จะสามารถตีบวกได้ถึงบวก 12 นะครับ ก็แนะนำให้เก็บหินตีบวกไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็ได้เก็บไว้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็พวกของดองของ craft อีกก็อีกเยอะมากมายเลยครับ ก็อย่างเช่นหินอาวุธอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็มีประมาณเกือบ 400 กว่าเม็ดแล้วนะครับ ถ้ารวมกับอีก 150 เม็ดก็รวมๆเกือบจะ 500 เม็ดได้นะครับสำหรับหินตีบวกนะ แล้วก็พวกของตีบวกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็จะดองเก็บไว้ พวกผงพวกเนี้ยก็จะต้องใช้เยอะมากๆนะครับ ในการค้าหินตีบวก เราจะต้องดองของตีบวกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพชรสีม่วงตัวนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ พอเวลาเราจะต้องขึ้นของบวก 12 นะครับ จะใช้เยอะมากเลยนะ อ่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งอันนะครับ ที่เราจะต้องดองไว้นะครับสำหรับหินตีบวก มาส่วนอย่างที่2นะครับ ที่เราจะต้องมีไว้ติดตัวเลยอย่างที่2นะครับ ก็คือ soul land soul land นะครับ ได้จากหลาย ๆ ที่นะครับ เวลาเราทำ quest contract coin quest รายวันอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ มันก็จะได้ตัว soul land มานะครับ แล้วก็มีวิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้แต้ม Abyss ตัวนี้นะครับ Abyss Contract Token นะครับ ก็พอเวลาเราไปฟาร์มอย่างเงี้ย เราก็จะไปฟาร์มแถวดัน Abyss นะครับ ซึ่งก็จะมีพวกดัน Shadow Creep ก็คือตรงนี้นะครับ Shadow Creep แล้วก็จะมีดันไซรัสนะครับ แล้วก็จะเป็น Sanctum ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นเกาะโซโดโรมะนะครับ ส่วนดันไซรัสนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปฟาร์มที่ชั้น 5 ชั้น 6 นะครับ นี่เห็นไหม 5 6 F นี่ครับไปฟาร์มแถวนี้น่าจะ drop เงินได้มากกว่านะครับสำหรับ ตัวเผาแต้ม Abyss นะครับก็จะได้เงินมาเยอะมากแล้วก็จะได้พวกหินตีบวกเอ้ยหิน craft skill ใบ craft skill ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับที่ทุกคนหานะครับในเกมนี้แล้วก็มีวิธีหนึ่งครับก็คือเอา marine ตัวนี้ไปขายนะครับ marine สีม่วงตัวนี้นะเอาไปขายแล้วก็ marine สีฟ้าก็ขายได้นะครับแต่เราจะขายเฉพาะที่เป็นเพชรดาวๆอย่างนี้นะไอ้พวกนี้เราจะเก็บเอาไว้ทำ skill นะครับซึ่ง เวลาเราทำ skill อย่างเงี้ยมันก็ต้องแยกกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเอา marine ตัวนี้ไปทำหรือว่าจะเอา marine ตัวนี้ไปทำนะครับซึ่งผมจะบอกว่า marine ตัวนี้มันขายได้ในราคาที่แพงมากเห็นไหมขายอยู่ที่ประมาณ 432,000 นะครับซึ่ง marine ตัวเนี้ยเอาไว้ขายลงร้านให้หมดนะครับแล้วก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะขายเป็นลูเซนก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าตอนนี้ถ้าจะขายเป็นลูเซนผมมองว่าไม่คุ้มนะก็เก็บไว้ขายเป็นโซแลนดีกว่าครับเพราะว่าในอนาคตเราอาจจะต้องใช้เยอะนะครับสำหรับกิลที่ไม่ได้ war ไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะหาโซแลนได้น้อยกว่ากิลที่เขาเล่น war ปราสาทนะครับแล้วก็พวก war เซเวอร์อินเตอร์นะครับซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีนะครับ war เซเวอร์อินเตอร์มันก็จะทำให้โซแลนเราหาได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือวิธีหาโซแลนแบบทางลัดนะครับถ้าบอกว่าขายก็คือจะได้ทั้งหมด 20M เลยนะครับก็มันจะเกือบ 20M อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาโซแลนของผมนะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับโซแลน มาดูในส่วนที่3นะครับก็คือเราจะต้องเก็บอะไรไว้อีกนะครับสำหรับการทำ tier 2เนาะจะต้องเก็บพวกของอัปเกรดตัวนะครับหรือพวก op ที่เราจะต้องใช้ในการอัปเกรดตัวเพิ่มไปอีกนะครับซึ่งเราการทำ trade เนี้ยมันจะมีการเก็บ blessing ด้วยนะครับซึ่ง blessing ตัวเนี้ยถ้าเราเอาไปย้ายตอน tier 2เราทำ trade เต็มหรือไม่ก็มีเศษ blessing อยู่ในของเนี้ยพอเราย้ายไปอย่างเงี้ยมันก็จะได้ blessing เข้าไปใน tier 2ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวในไลฟ์อ่ะผมอาจจะนั่งทำก็ถ้าใครอยากเห็นก็ไปตามในไลฟ์เอานะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มทำเนอะแต่ผมก็จะเก็บของที่เอาไว้ยัดของ tier 2นะครับเยอะมากเลยก็คือพวกอาวุธอย่างเงี้ยผมก็จะยัดให้หมดแต่อาวุธ tier 2นะครับเวลามันมาอย่างเงี้ย epic 2อย่างเงี้ยเอาของสีฟ้าไปยัดอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสติดแค่ 1% นะครับซึ่งพอเราเอาของสีฟ้าไปยัดในของ tier 2เนี่ยมันก็จะได้ค่า blessing มา40นะครับซึ่งค่า blessing 40 ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะสำหรับ tier 2นะครับแต่ถ้าเราเอาของสีม่วง tier 1อย่างเงี้ยไปยัดใส่ของ tier 2อย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มแค่ 80 แล้วก็มีโอกาสติดแค่ 10% นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมก็เลยเก็บไว้เยอะๆสำหรับของสีม่วงที่ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็พวกของสีฟ้าที่เป็น op ที่เดี๋ยวพอในอนาคตอย่างเงี้ยอาวุธเราอาจจะต้องได้ใช้พวกชุดพวกอะไรอาจจะได้ใช้อย่างเงี้ยอ่ะแล้วผมก็จะบอกด้วยว่าของ tier 2นะครับเวลาเราจะกดแบบ 100% เอาพวกของสีม่วงที่มันมีโอกาสติดแค่ 10% เงี้ยแล้วไปกดใช้ blessing 10% อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ blessing ทั้งหมดประมาณ 920 ประมาณ 920 อ่ะ blessing ประมาณนั้นถึงจะกดได้ 100% ต่อ 1 ครั้งนะครับอ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ เราจะได้เห็นภาพกันนะครับ ว่าเวลาเราจะย้ายของอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ค่า blessing เท่าไหร่เนาะซึ่งตัวในเกาหลีผมอ่ะผมทำของทิ้งไว้ 2 ชิ้นก็คือดาบพากิโลกับมีดลาเวนทานเนอะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองย้ายมีดลาเวนทานไปนะครับ แล้วก็ผมจะเอาตัวมีดโควาซานนะครับ ย้ายเข้าไปในมีดเลเวนทานเนอะแล้วก็ ตัวมีดเลเวนทานนะครับของผมอ่ะมันมี blessing อยู่ 840 เนอะซึ่งไอตัวของมีดโควาซานอ่ะตอนนี้ของผมเป็นออฟเต็มเนอะแล้วมันก็จะมี blessing เพิ่มอีก 40 เนอะซึ่งเดี๋ยวมันจะได้พวกค่า blessing จากออฟของมีดโควาซานนะครับที่มันเต็มอยู่อ่ะประมาณ 2,600 แล้วก็เดี๋ยวมันจะรวมกับ blessing ตรงนี้ด้วยอีก 840 น่าจะได้รวมประมาณ 3,000 เนอะเดี๋ยวผมจะย้ายนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะได้ blessing ทั้งหมด 2,680 ซึ่งถ้าเอาตามจริงๆอ่ะมันจะได้แค่ประมาณ 2,640 มันได้เพิ่มอีก 40 เพราะว่าเรามี blessing จากข้างในมีดโควาซานอีก 40 เห็นปะโอเค เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับ 2,680 เนอะแล้วก็ในตัวมีดมันจะมีอีก 840 ซึ่งเราจะได้รวมๆก็ประมาณเกือบ 3,000 กว่าๆนะครับ ประมาณ 3,500 up อ่ะ เราจะต้องได้ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมลองย้ายไป น่ะเห็นไหมได้ 3,500 เห็นไหม3,520 blessing ซึ่งพอเราย้ายเสร็จนะครับ ก็เอาไปทำออฟแบบ 100% เลยก็คือเอาของสีม่วงธรรมดานะครับ มาทำแล้วมันก็จะกิน blessing ไปประมาณ 900 นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมจะต้องเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีอาวุธออฟขีไหมไม่มีเลย ผมซื้อก็ได้ คีเนาะคี weapon tier 1อันละ10นะครับ โอเคผมก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ trade คีเพิ่มนะ เห็นไหม คือตอนนี้มันจะติดแค่ 10% ถ้าเราจะให้มันติดแบบ 100% นะครับ กด blessing เห็นไหม มันจะเพิ่มอีก 90% แล้วมันก็จะใช้blessing ทั้งหมดประมาณ 900 ซึ่งเดี๋ยวถ้าเรากดมันจะหายไปเหลือประมาณ 2,600 เหลือ 2,600 ไป นี่เห็นไหมเหลือ 2,600 มันใช้ประมาณ 900 ประมาณนี้สำหรับ blessing ก็ถ้าสมมุติเราจะเก็บของใช่ไหม เราจะเก็บพวกของ tier 1อะไรเงี้ยขึ้นมาก็นั่นแหละครับทำ blessing เอาไว้แล้วก็ทำ blessing ข้างในอ่ะ ข้างในตัวของอ่ะให้สักประมาณ 5,000 ก็ได้ เพราะว่าเวลาเราจะกดแบบ 100% เลย 3 แถวอย่างเงี้ย 100% เลย มันก็จะใช้ประมาณ 9 ครั้งนั่นแหละ แล้วก็ทำให้มันครบพอดี blessing ของมันนะแล้วก็นับรวมจากไอตัว ออฟ3แถวของเราด้วยประมาณ 2,600 แล้วก็นับรวมกับ blessing ของเราข้างล่างด้วยอะไรเงี้ยที่ว่ามันมีขึ้นอยู่อะนั่นแหละก็นับรวมไปใช้ประมาณ 5,000 5,000 นิดๆประมาณ 5,000 เท่าไหร่วะ 5,400 มั้งรวมให้เป็นค่า blessing ประมาณ 8,000 up อ่ะมันจะกดได้หมดเลย 9 ช่องสำหรับ 100% นะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ blessing อ่ะแล้วก็มาดูในกรณีที่ผมบอกนะที่ว่าจะเอาของฟ้ามายัดใส่ของ tier 2เนาะเนี่ยที่มันบอกว่าติด 1% อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูอ่ะช่างมันไม่เป็นไรผมยอมซื้อ แล้วก็เอาของ tier ธรรมดาเนาะมายัด เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมยัดดาบพากิโลนะ เนี่ยเห็นไหมมันมีโอกาสติดแค่ 1% แล้วมันจะได้ blessing อีก 40 ซึ่งถ้าเราจะเอาให้มันติดแบบ 100% เราจะต้องยัดของสีฟ้าประมาณ 22 ชิ้นนะครับ ประมาณ 22 อ่ะ 22 23 ชิ้นอ่ะ ถึงมันจะ ทำเป็น 100% ได้นะครับ เวลาเราเอาของสีม่วงมากดอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเอาของสีม่วงมากดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย10 เปอร์เห็นปะอ่ะก็กดไปก็ไม่ติด แต่ของสีม่วงมันจะได้ทีละไอ้นี่นะ ทีละ 80 ซึ่งของสีม่วงมันได้เยอะกว่าอยู่แล้ว ถ้าสมมติในเซิร์ฟเกาหลีเงี้ยผมทำจริงๆก็เอาของสีม่วงหรือไม่ก็เอาของ tier 2มายัดเลยเพราะว่าราคามันถูกแล้วไง ก็จะมานี้อันนี้ผมมาสาธิตให้ดูนะสำหรับเรื่อง blessing นะครับ มาดูในส่วนของข้อที่4นะครับก็คือเราจะต้องเก็บอะไรอีกอันหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมาก อันนี้คือสำคัญมากจะทำให้เราประหยัดในการทำ trade มากก็คือ Unlock Stone Unlock Stone นี่คือเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ในการที่จะทำขึ้นของ tier 2เนอะซึ่งถ้าอาวุธอะในการจะทำ tier 2แต่ละครั้งเงี้ยมันจะต้องใช้ Unlock Stone ทั้งหมด 200 ชิ้นนะครับในการปลด1 trade สำหรับอาวุธเนอะซึ่งถ้าเป็นของ tier 1มันก็จะใช้แค่ 100 นะครับ อันนี้เราก็ต้องเก็บไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็พวกชุด tier 2อย่างเงี้ยมันก็จะใช้ทีละ 100 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นชุด tier 1ก็จะใช้ทีละ 50 ใช่ไหมพวกประดับอะไรอย่างเงี้ยจะใช้ทีละ 50 แต่พอขึ้นเป็นของ tier 2ปุ๊บมันก็จะใช้เป็นทีละ 100 หมดเลย แล้วก็อาวุธเป็น 200 นะทุกคน ซึ่งเราจะต้องเก็บไว้เยอะมาก วิธีการหา Unlock Stone นะครับผมก็เคยสอนไว้ในหลาย ๆ อย่างแล้วนะไอ้พวกคลิปที่ทำ quest รายสัปดาห์ลงดงลงดันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหมดก็อาจจะให้ดูคร่าวๆนะครับว่าวิธีการหาหลักๆของผมนะณตอนนี้นะทุกวันนี้นะก็จะมีได้จาก Battle Pass นะ Battle Pass เราก็จะได้ฟรีมาอีก100นะครับอันนี้ผมเลเวลตันแล้วเนาะมันก็จะไม่มีบอกให้ดูนะซึ่งใน Battle Pass อ่ะถ้าแบบอยากได้ Unlock Stone จริงๆก็แนะนำให้ซื้อนะครับสำหรับ 500 ลูเซนนะมันก็จะได้ Unlock Stone เพิ่มมาอีก100นะครับแล้วก็วิธีหาที่2ของผมนะครับซึ่งผมจะไม่เอาไอตัวเหรียญดันอย่างเงี้ยที่ว่าได้อย่างละ10เหรียญอย่างเงี้ยแล้วเอาไป craft เป็นอันเนี้ยซึ่งผมจะไม่ craft แล้วผมจะ craft เป็นถุงของ Unlock Stone ซึ่งมันจะใช้อย่างละ1ของแต่ละเหรียญดันนะครับซึ่งมันจะได้ทั้งหมด1ถุงเท่ากับ3 Unlock Stone ก็ทั้งหมด10เหรียญของแต่ละดันนะครับ10เหรียญทุกๆ6ดันเนาะก็ใช้ประมาณ60เหรียญก็จะได้ Unlock Stone แค่30นะครับซึ่งผมจะเก็บไอ้ Unlock Stone เนี่ยยาวๆเลยจนกว่าของ tier 2จะมานะครับอันนี้ทุกคนก็อย่าลืมมาเก็บ Unlock Stone ไว้ด้วยนะครับเวลาไปทำของ tier 2เนี่ยเราจะไม่ต้องเปลือง Lucent ให้มันเยอะเนาะเพราะว่า Lucent ก็สำคัญในการสลับทำของ tier 2นะข้อสุดท้ายนะครับที่ไม่พ้นแน่ๆเลยนะครับในการที่เราต้องเก็บเอาไว้ก็คือ Lucent แน่นอนครับยังไง ทุกอย่างจะหมดปัญหาไปด้วยลูเซนแน่นอนครับ ถ้าเรามีลูเซนเยอะ เรามีกำลังทรัพย์เยอะยังไงเราก็ทำของได้แบบ 100% แน่นอนครับ ทุกคนลูเซนคือทุกอย่างในการแก้ปัญหานี่แหละครับ <laughs> แล้วก็สิ่งที่จะเสริมอีกหน่อยนะครับสำหรับการที่พอดัน tier 2มาอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะให้ทุกคนดองเก็บเอาไว้นะครับ ทุกคนก็คือจะเป็นตัวของ Battle Pass แล้วก็ในร้านของ Battle Pass นะครับ ซึ่งมันจะมีแต้มดันตรงนี้ขายนะครับ ซึ่งผมจะให้ทุกคนนะครับ เก็บดองเอาไว้ไม่อยากให้ทุกคนเอาไปกดใช้นะครับ รอเวลาที่ดัน tier 2เข้าค่อยเอามากดใช้พยายามเก็บไว้ก่อนนะครับ มันมีทั้งหมด50 กว่าวันอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบใช้นะ ส่วนตัวแต้ม Abyss อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เลยว่าจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ของแต่ละคนเลยนะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่อยากจะให้ดองเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นตัว ใบ scroll นะครับ พวกใบ scroll พวกนี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนดองเก็บเอาไว้นะครับ แต่ก็มันจะมีอยู่ scroll อยู่ม้วนหนึ่งก็คือพวกของ Sanctum อย่างเงี้ย ถ้าไม่อยากทำ Sanctum ก็เอาไปย่อยเป็นอันอื่นก็ได้นะ เพราะว่าอย่างที่รู้ครับว่า Sanctum มันทำยากที่สุดแล้ว มันต้องรอฝนตก แล้วคือ quest ข้างในทำยากมากๆ quest ข้างในมันไม่ได้เหมือนของที่อื่นนะ มันจะแบบมอนมันจะกระจัดกระจายไปหลายที่มาก แล้วเราจะต้องไปตีแบบหลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำยากนิดหน่อยนะครับสำหรับ quest ของ Sanctum เนาะ ก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากเก็บ Sanctum ก็ทำไปให้หมดนะ แล้วก็ตัวอื่นเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็จะบอกนะครับเพราะอะไรถึงจะต้องเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีของ tier 2ที่ไม่ใช่เซต ของดันนะครับ จะเข้ามาเพิ่มอีก 3 เซต ก็จะเป็นเซตของ ดอนมิดแล้วก็ Holy Ghost แล้วก็เป็นเซต Sacred นะครับ 3 เซต อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเอาเข้ามาใน dungeon Abyss ไหม อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ 3 เซตนี้นะ แต่ถ้าเป็นในเกาหลีอ้างอิงจากเกาหลีอย่างเงี้ยคือมันเข้าในนี้แน่ๆ แล้วก็เหรียญ Abyss เหรียญ Abyss ที่เราได้จากการทำ quest เนี่ยไอเหรียญตัวเนี้ยมันก็จะสามารถเอาไปแลกเป็นของกล่อง tier 2ได้เหมือนกันนะ แต่มันจะอาจจะใช้ประมาณน่าจะใช้ประมาณ 120 เหรียญมั้งในการแลกไอพวกกล่องพวกนั้นนะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะเอาเข้าไหม เพราะว่าตอนมาเล่น global อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วเนาะทุกคนก็เก็บได้ก็เก็บไว้ก่อน มันไม่ได้เสียหายอยู่แล้วครับ เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวถ้ามันมาหรือมันไม่มาเงี้ยเราก็เอาไปทำได้ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอะแต่ผมก็แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนนะสำหรับตอนของ tier 2มาเงี้ยมันก็อาจจะเอาเข้ามาใน dungeon Abyss ด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับของ tier 2เนอะแล้วทีนี้ก็พวกประดับพวกอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตก็อาจจะยังไม่มาอาจจะมาข้างหลังตอนพวก patch คาเรนเด้เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะอัปเดตประดับ tier 2มานะครับแล้วก็พวกผ้าคลุมมันก็ยังไม่มานะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของวันนี้นะครับก็ถ้ามี trick อะไรดีๆมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้นะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมจะไลฟ์อยู่ในช่องนะครับช่วงเวลา 6 โมงขึ้นไปนะครับซึ่งไปคุยกันในไลฟ์ได้นะครับสำหรับเกม TL นะครับแต่อนาคตก็อาจจะมีเล่นเกมอื่นนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับผม เจอกัน